คาร์ซีท HB-01 เหมาะกับเด็กแรกเกิดถึง 4 ปี ติดตั้งง่าย โครงสร้างปลอดภัย เบาะกว้างนั่งสบาย และที่พิเศษสุดนะคะ support ของรุ่นนี้นุ่มมากไม่บาดผิวเด็ก ติดตั้งได้ 2 ทิศทาง แบบแรกคือการติดตั้งแบบหันหน้าเข้าหาเบาะ เหมาะกับเด็กแรกเกิดถึง 13 กิโล การติดตั้งให้เรานำ belt เส้นล่างใส่เข้ากับตำแหน่งล็อกที่ฐานทั้งสองด้าน ทำการล็อกและดึง belt ให้กระชับแน่นกับฐานของคาร์ซีท จากนั้นอ้อมสายด้านบนไปเก็บเข้ากับตัวล็อกที่ด้านหลังของคาร์ซีท พยายามดึง belt กลับต้นทางเพื่อความกระชับมากขึ้น การติดตั้งแบบหันหน้าออกเหมาะกับเด็ก 9 เดือนขึ้นไปถึง 4 ปี การติดตั้งคือดึง belt ออกมาให้สุด แล้วสอดเข้าไปบริเวณพนักพิงด้านหลังในจุดเข้าและออก ทำการล็อก belt และดึง belt กลับต้นทางเพื่อเพิ่มการติดตั้งที่ปลอดภัย คาร์ซีทจะถูกล็อกติดแน่นกับเบาะมากยิ่งขึ้น คาร์ซีท Fico ได้รับมาตรฐานรับรองความปลอดภัยระดับสากล เดินทางทุกครั้งกับลูกน้อย เพื่อความปลอดภัยอย่าลืมใช้คาร์ซีท Fico นะคะสำหรับใครที่สนใจจิ้มเลยค่ะ สินค้าอยู่ในตะกร้าแล้ว